บพี่น้องฮักแพง สุขูสุคน ยังมาเศร้ามากับพากันลงของคือเก่าล่ะพี่น้อง
มันที่เก่าเท่าไหร่จะได้เงิน
ทีมงาน ทีมงานรุ่นเก่าคือเก่าครับรุ่นเดอะคือเก่าเด้อเด้
ง่วยว่าบ่รถกับหัว
รถยังห่วย
โอ้ย ฝนมันเศร้า
มื้อเช้านี่ปะ
ตกมันเศร้ากับหัวกัน
เอ้ย
ไปยังก่อน
มันหัวสาลา
โอ้ผมว่าได้ดิผมว่ามันอย่างหัว
คือเป็นห่วงอันรถตู้ลำโพงเขาแต่ปะ ตู้ลำโพงเขาสิบ่เปียกบ่ได้ติปานเนี่ย
เขากับผมทุกคนจะเห็น
โปกอยู่แล้วก็
ข้างหลังก็
เป็นห่วงหลายเด้อเนี่ยโอ้ยเห็นเด้
สายแกก็มาล่ะ อันนี้เปิดเพลงเขาดังมาล่ะ
ใส่ก็ปะ
สายแกไอ้นั่นเครื่องเสียงเดี๋ยวมันนั่นหมด
บ่ได้เอามาแล้วก็เจอรถตู้ไปคือเก่าตัว
ว่าสายแกเดี๋ยวเขามาบ่
บ่ได้เอามาได้ปะ
สายแกเปิดดิ
ห่วย อยู่ใส่ปลาอยู่น้ำ
ว่าอยู่นี่เขาเดี๋ยวสายแกไอ้ พวกเครื่องเสียงมา
บ่บ่ปลาบ่ได้เอามา
บ่ได้มา เป็นสองคนหนัง เออ บ่มันเพิ่ม นี่สอง เขาจะสอบแล้วเขาจะเบิ่ง
อะไรก็ปลา
เขาจะมานั่งสอบแล้วเขาจะนั่งเบิ่ง
นั่งสอบนี่ละ ตัวนั้นเนาะ บ่ธรรมดาเด้อ
นี่หน่อย
สวัสดีพี่น้องสวัสดีครับ เอฟ ซี ฮักแพงสุขสุขคน
ไป
สายจวดสายจวดสายจวดพยาบาลมาในใช่ท่านนี่สายจวด จวดบึ้มนั่นนี่
แตกบึ้ม
สายเท้า
สายเขาบึ้ม
แล้วนี่ละป้า
ข้างล่างลงไปเลย ไม่หรอก
ได้สองตัวได้ป้า คนงานก็มีซ้ำนี่แหละพี่น้อง
นี่ก็ของแท้
ของแท้ของแท้
ของปลอมหนีเนี่ยบ้านมันหรอ
ของปลอมกลับบ้านมาแล้ว
ไปไปรถ ถามก็ได้หรอกแล้วปะ ถามก็ได้หรอก
ใจมาปลาลูกพอเลยว่ะ
ที่ไปป้าก็เป็นหลวงพ่อ
โอ้พักเนี่ยว่าพักเลย ว่าโอ้หลวงพ่อ โอ้
ตั้งใจยันมา
เออ
โอ้ยแต่ว่าโควิดแม่ง ข้าก็บอกว่าสองอย่างนี้
แต่ยังไปเก่งน้ำหมอ
ข้าก็บอกว่าสองอย่างนี้แล้วว่า
เออหนังกับมัน
ข้าก็ว่าสองอย่างนี้ใครอยู่แล้วว่า
หนังกับมันเลย ร้อยเยอะจะไปใส่ ไอ้กี่มันเราเขาหนัง
โอ้ย ข้าก็แม่ที่รวมๆเลยพ่อ
เนี่ย นี่หากินเพื่อน หลวงพ่อก็ได้เด้
เยี่ยนี่ยังรวบอยู่หรอ
เอาของมาลงมาซ่อมพี่น้อง ทีมงานก็กลับบ้านเบิดแล้วครับ เหลือซ้ำนี่แหละพี่น้องเหลือแต่สาย
เดี๋ยวสายแข็ง
ทอร์นาโดรุ่น รุ่นเพิ่นบ่อยากแล้วรุ่นเนี่ย
รุ่นนี้รุ่นนี้ก็เก็บ
รุ่นสายแข็งเนี่ย
รุ่นยารุ่นมึน
<laughs>
อะไร
ครับทีมงานก็จะมาเช็คซ่อมอันใดมันใช้ได้ครับการได้บ่ได้ก็สิเพิ่มเติมเข้าไปครับพี่น้อง ว่าจะเป็น
นั่นเดี๋ยวเรียนรู้ด้วยการสอบด้วย
ซีนไฟ แสงสว่างว่าจะเป็น หลายๆจุดพี่น้อง เพื่ออยากให้งานออกมาดีเนาะพี่น้องเนาะลงไปสู่สายหัวสายตา เฮ็ดได้คือเก่าครับลุงแขกป๋าโกครับมื้อนี้ป๋าอ้วนแล้วอยู่พุ่นอยู่หม่องเวที
อ้วนโตเนี่ย
อยู่โดมใหญ่
เอาเรียก
ทีมงานก็จะพยายามแล้วดีๆแหละครับมื้อนี้แหละครับคิดฮอดคิดถึงเหลือเกิน
โอ้ แบกผู้เดียวเลย โอ้
มันธรรมดาตัวลูกพี่
ย โชว์เนี่ยโชว์
โชว์พลังเลยเด้เดี๋ยวมันธรรมดาเด้เนี่ยฮะ
นี่เกี่ยวแบ่งอยู่สองสามมือมัน
ห่วย ได้การของเพิ่นอยู่เด้
เดี๋ยวนี้ได้เลย
ไม่เบิด
สูตรสูตรมันมีสูตรเด็ดต่อป่า
เออ ครับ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 
มันหายากพี่น้องคนงานก็ได้ แต่ว่าก็บ่บ่อึดดอกคันเว้าแล้วก็ได้
ว่า ไป ไปเอาลง
สร้างไพ่ระบบผ่านมาสามสิบปีนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย ทุลักทุเลจังน้อยพี่น้องงานซ่อมงานสร้างงานซ่อมครับ ถามว่าได้บ่เงินได้ครับแต่ว่าปัญหาที่งานซ่อม องค์กรก็บ่ใครรักษาของพี่น้อง <laughs> บ่เป็นมืออาชีพปานใดองค์กร เฮ็ดได้อยู่แต่ว่าบ่เป็นมืออาชีพ
ไปแล้วแม่มันแล้ว
กลับมาเอาคนรุ่นเก่ารุ่นเก่าๆแหละครับกลับมาเฮ็ดงานเดี๋ยวนี้
สาวเดียวเลย บ่แม่ไม่ถึงว่ารอ
คนรุ่นใหม่ก็
ลูกไปก่อน
เฮ็ดได้แต่หน้างานครับบางที่บางอย่าง งานซ่อมงาน เอ่อ safety บ่ค่อยเต็มร้อยปานใดครับ อันนี้เว้าจากใจทีมงานดอกพี่น้องก็สิมาปรับมาแก้กันอีกเทื่อนึงทีมงาน
เขายิง
สร้างไผก็ได้น้องโคกได้ มาสิบเอ็ดข้อแล้วพี่น้องถ้าทีมงาน รับได้ก็อยู่กันต่อไปทีมงานรับบ่ได้ก็ ช่วยเหลือกันบ่ได้แล้วครับปัจจุบัน งานมาสามสิบปีพี่น้องเอ้ยงานซ่อมนี่เป็นงานแบบ ที่จริงน่าจะ อันตามรักสร้างไพ่อยู่เป็นลูกน้องอาจารย์เพิ่นมาแต่ก่อนนี่ย่านแต่เพิ่นบ่ใส่เหรอพี่น้องเฮ็ดงานย่านแต่ของเสียหาย ย่านแต่ของเสียหาย ผู้มือนี่คนรุ่นใหม่นี่โอ้ยพี่น้องอะได้นอนละ แล้วแต่สิตกมาฝนก็ได้บ่สนใจแต่ว่ารุ่นนี้ได้ครับนี่รุ่นนี่ลุงแขกปาโกนี่ได้ครับ อันนี้รุ่นเก่าเลยครับแต่สมัยอยู่กับคุณแม่พิมพ์ใจเพชรบาลานไปได้ครับนี่ปาโกก็ได้ประสบการณ์มันธรรมดา ปาโกลุงแขกนี่อยู่สมัยแต่อีแม่พุ่นละครับพิมพ์ใจเพชรพลานแม่นบ่ลูกพี่
พูดแล้วพูดใจคุณ
อยู่มาประสบการณ์มาแต่
ก็
พ่อใหญ่หำเฉลิมพลเฮา
ก็เฉลิมพลมาละคำ
พูดแล้วครับประสบการณ์มามันธรรมดาเด้
น้องปากินใช่ทัพพิราเก่าทัพพิราโปรโมชั่น
อันนี้บ่แม่นว่าย่องเด้ครับแต่คนรุ่นใหม่กูมื้อนี่อาจสิเฮ็ดได้อยู่แต่ว่าหันคนรุ่นใหม่ๆหลังๆมาเรียนมานี่ก็โอเคครับรับหน้าที่รับหน้าที่ได้ดีครับ อันนี้ว่าง่ายๆว่าบ่ได้แชร์อันใดเด้ครับเว้าได้จากใจจริงของช่างไพทีมงาน ที่เจออุปสรรคมา ที่จริงงานนี่สิได้เงินได้ใช้หนี้ได้พี่น้องแต่ว่าหันได้งานซ่อมนี่สี่แสนห้าแสนหกแสนปีที่แล้วสร้างไพเพิ่นหกแสนกว่า แต่ก็ย้อนว่าทีมงานเฮ็ดงานได้อยู่แต่ว่าบ่ safety ของเจ้าของไหมครับพี่น้อง หันว่าตรงๆก็สิว่าบ่แม่นของพ่อของแม่เขาเจ้านั่นแหละเขาเจ้าก็สิว่าประมาณนั่นแหละพี่น้อง <laughs> อันนี้สร้างไว้ว่าเรื่องจริงครับเมื่อนี้เปิดเผยเรื่องจริงแล้วเพราะว่าทีมงานก็สิมาเฮ็ดตั้งกฎขึ้นมาสิบเอ็ดข้อ สิบเอ็ดข้อแต่ทีมงานรับได้ก็อยู่นำกันแต่ทีมงานรับบ่ได้ก็บ่บ่ได้อยู่นำกันพี่น้องทีมงานก็สิหาคนงานใหม่เข้ามา มันอึดอัดบ่แห้งแล้วพี่น้องอึดอัดมาโดดแล้ว ให้ช่างไพได้เว้าให้ไอ้ บ่ว่าสิเป็นลูกน้องช่างไพเบิ่งคลิป มื้อนี้คลิปตอน ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้มื้อนี้น่าจะวันที่สิบ สิบสามแล้วพี่น้องสิบสามเลยเด้ สิบสามแล้ว มันอึดอั้นตันใจไหมพี่น้องมันหลายของนี่มันปีละบ่หน่อยเลยครับลง พี่กายนี่สร้างไว้ลงทุนไปสองล้านนะพี่น้องสองล้านนี่เครื่อง เครื่องเครดิตเพิ่นมาเครื่องทุกสิ่งทุกอย่างมาพี่น้องมาแปลกก่อน ว่าทีนี้ของตอนนี้มาซ่อมอีกเด้อพี่น้อง อึดอั้นหลายพี่น้องให้เว้า คลิปนี้เนาะป๋าเนาะ ให้เว้าก็จริงๆจังๆรถ เดี๋ยวทีมงานนี้สิบเอ็ดข้อนี่มีอย่างแน่ครับน้องโค้กน้องโค้กให้สิบเอ็ดข้อมาก็เดี๋ยวสิได้มานั่งประชุมกับทีมงานลูกน้อง เก่าใหม่ ครับ คือสัมภาพาไม่ล่ะพี่น้องพาไม่ปีสิมานี่คือพาไม่ก็จะบ่ให้เว้ากันหลายความเนาะพี่น้องเว้าให้พี่น้องได้ เอฟ ซี ได้ติดตามทีมงาน เอฟ เค Studio เกิดปัญหาอย่างแน่หลายหลายอย่างครับแต่กิ่งนี่สิ่งของนี่เยอะมากครับพี่น้อง ครับบ่ว่าสิเป็นบีมบ่ว่าสิเป็นอุปกรณ์อีหยังหลายๆอย่างครับพี่น้อง เบิ่งเนี่ยครับบ่หน่อยๆเด้ครับ ของที่ ที่กองซ่อมอยู่นี่มีแต่ของที่ เมืองพี่น้องหลอดไฟหลอดหนึงก็หลอดละ แปดพัน ครับยุคยุคซื้อ รุ่นกันหน้ามีดีรุ่นนี้ แปดพัน บาทแล้วครับ แปดพันห้าร้อย ซ้ำ เอาให้พี่น้องได้เบิ่งได้เบิ่ง ช่างไพได้ ได้เล่าได้เว้าสู่พี่น้องได้ฟังนำกันครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นลูกน้องเก่าลูกน้องใหม่ของช่างไพครับ
ลงสามคนเหรอรถ ไอ้แกเป็นพวกลงนี่แหละ ตากูก็มัน
สิบเอ็ดข้อสิมีหยังแหน่ทีมงานก็จังสิรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเที่ยนึงมื้อประชุมกันใหญ่ทีมงานช่างไพก็ได้ประชุมใหญ่กันอีกครั้งนึง ต่อไปผู้ใดทำงานแบบเฮ็ดงานได้บ่มีความรับผิดชอบทีมงานก็จะได้ดูแลอีกจุดนึงครับจะบ่เฮ็ดให้สเปะสปะแล้วพี่น้องเอาปัญหาที่เคย ผ่านๆมา ที่ประสบ มาเฮ็ดงานมาทั้งหมดสามตอนน้องโคกตอนนี้อายุสามสิบเอ็ดปีพี่น้องช่างไพอยู่ในวงการนี่มาก็พอสมควร เฮ็ดนำครูบาอาจารย์ย่านแต่เพิ่นบ่ได้ใช้เด้พี่น้องย่านแต่ของพัง
มีอีกไหมนี่เลย
ย่านแต่ของโดนน้ำคู่มื้อนี่โอ้ยพี่น้องของโดนน้ำก็บ่สนใจห้างก็บ่มีหยัง จักสิมีเหรียญบ่มีเหรียญมือนึงบ่สิสนใจเลยพี่น้องอันนี้ช่างไพเว้าด้วยความเป็นจริงแม่นบ่ลูกพี่ แม่นบ่เป็นจังซั่นบ่ลูกพี่จ๋า
โอ้ยอย่าอยู่ร่วมกันมากแต่โคกมันต้องเกิดหมดแล้วเนาะ
ครับ
โคกเนี่ยอยู่ในท้องหมดละ
นั่นแล้วจังซี่แหละครับประสบการณ์อยู่นำกันนะครับ
ไอ้กี่อะไร เออขนาด มีรถมีโคกอยู่ในท้องก็ยังไปอยู่สิ
ไผไปไผไป ฮะ
ผมก็เจ้ามีมอไซค์กันเดียวขี่ล้อย่างเดียวเลย
ไปแบบไหนต้องบอกชัดๆดิ
เออนี่ก็ไปก็ไปแล้วมาแรกหา
ไปมีแผนมา
หาย่างเดียวทางไม่ ย่านบอกว่าพี่มาไอ้แป๊บใครไปใช้หรอนะ
เออ
แล้วที่ว่าจะบอกไพ่เนี่ย
ไปไปไสต้องบอกชัดๆให้พี่น้อง เอฟ ซี เป็นสงสัยอยู่ข้อนี่ไปไสจะได้เดิน
มันแล้วมาหายเดือดวะ
ไปเหตุงานหรือมันไป ขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่ง
ไอ้ยันเราเราคักให้อย่างเดียว
<laughs> น้องยางกับมาซอยกับ
เราว่า เราเอินบอกไพ่บอกไพ่นี่เราเคยเอิน
เนี่ยลุงแขกครับลุงแขกเว้ากันให้พี่น้องบ่คลายเครียดครับแต่ว่า
บอกไพ่มันไปใส่
ของบ่หน่อยเด้พี่น้องของหลายบ่แม่นธรรมดาครับ เดี๋ยวฤดูกาลนี้ก็อ้าวสิลงมาอีกล่ะ ครับ ไปตามยุคตามสมัยเนาะพี่น้องเนาะจักสิเฮ็ดจั่งใดครับบ่ปรับปรุงบ่เฮ็ดกะ เพื่อไปสู่สายตาพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศไทยทั่วโลก ครับ กรรมการหมู่บ้านเพิ่นจัดการจัดงานเพิ่นก็จะได้เห็นความใหม่ๆความแตกต่างใหม่ๆครับทีมงานก็ต้องได้ลุยกันครับบ่แม่นแต่ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องบ่แม่น บ่แม่นแต่ เอ็ม เค Studio ครับทุกองค์กรครับระบบแสงระบบเสียง บ่ว่าสิเครื่องเล็กเครื่องใหญ่เครื่องน้อยก็เหมือนกันครับพัฒนาคือกัน ก็บ่ได้ว่าเฮ็ดแต่ทีมงานของช่างไพมงคลสตูดิโอนะครับเฮ็ดทุกเจ้าทุกจุด แต่มื้อนี้อึดอัดตันใจจักหน่อยว่า เห็นของช้ำพี่น้องของมันช้ำแห้ง คือน้องโค้กเข้ามาบริหารจัดการเองปีนี้ระบบว่าแต่ละแผนกบ่ว่าสิเป็น แผนกแสงแผนก หลายๆอย่างพี่น้อง แบ่งปันปันส่วนกันไปแบ่งให้มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่เจ้าของ โคกข้างนี่ เฮ็ดได้อยู่พี่น้องเฮ็ดได้แต่ว่าเวลาฝนตกลมมาจั่งซี้การ safety กันหน่อยครับ เมื่อคืนก็ ขอ ส่งกำลังใจไปทางน้องนุ่งหนึ่งเพชรเมืองชัยน้องไส้หลาของช่างไพคือกันครับ เมื่อคืนก็ประสบภัยเรื่องพายุฝนเข้ามาก็นี่แหละครับ ส่งกำลังใจซึ่งกันและกันช่างไพก็ ให้น้องสู้ๆเด้อทางหนึ่งเพชรเมืองชัยเฮาน้องไส้ทางพุ่นทางชัยภูมิเฮา สู้ๆน้องหล่าอุปสรรคมี ปัญหามีไว้ให้แก้เฮาต้องแก้ไป บ่ต้องไปท้อท้อได้แต่ว่าอย่าถอย พี่ไพ่เป็น ส่งกำลังใจไปและทีมงาน เอ็ม เค Studio บ่ว่าสิเป็นน้องโค้กส่งกำลังใจไปให้น้องไส้หล่าทางหนึ่งเพชรเมืองชัยเฮา สู้ๆน้องหล่า ปัญหามีไว้ให้แก้เฮาก็ต้องแก้ไปทุกอย่างมันเกิดมาเฮาก็ต้องแก้อยู่แล้วเนาะป๋าเนาะ
โอ้ย
ก็เหมือนทีมงานช่างไพนี่แหละ ที่ได้เว้าสู่ฟังอยู่เด้คือ ให้ว่ายังไงว่าสิบเอ็ดข้อนี่ จะพาไม่หมดทั้งระบบเนาะป๋าเนาะ
แม่น
พาไม่ทั้งระบบ ทีมงานทีมไหนบอกบ่ได้ก็คือต้องพิจารณาตัวเองเนาะป๋าเนาะ เฮ็ดงานหน้าที่ถ้าบ่รับผิดชอบในหน้าที่เจ้าของก็ถือว่าไม่รับผิดชอบต่อหน้างาน เฮ็ดให้งานเสียจังซี่เนาะป๋าเนาะเราต้องมาปรับลูกน้องตัวเอง แม่นบ่ป๋า
โอ้ยเขาต้องเข่งเจ้าของเลย
ต้องเคียงเจ้าของขึ้น
เพราะว่าไปรับจ้างเพิ่น
ครับไปรับจ้างเพิ่น
เวลาคือหาโมงแลง ต้องเปิดเจียงให้ได้
ครับ
หาโมงหกโมง
เพราะว่าสิเป็นไฟต้องสว่างจุดใดจุดหนึ่งบ่ว่าสิเป็น safety เรื่องเวทีเนาะป๋าเนาะ
ทุกอย่างครับ
ทุกอย่าง
เพราะว่าฉากหลายหมอลำหมู่นี่คือฉากหลาย
มื้อนี้คือโสเรื่องกิ่งเนาะป๋าออกจากใจกิ่งจาก ป๋าโกป๋าแขกช่างไพ มื้อนี้
แม่นครับ
ออกจากใจจริงเลยว่าทีมงานจะจะคุยกันอีกครั้งหนึ่งเนาะป๋าเนาะ
เพราะช่วงนี้ฝนฟ้า มันบ่เข้าไผออกไผ เผลอบ่ได้ครับเผลอนี่คือเสียเลย
เอาแต่ทีมงานคนเก่าคนใหม่เดี๋ยวเบิ่งคลิปนี่ บ่แม่นว่าอยากให้ออกเด้เนาะป๋าเนาะ
แม่น
บ่แม่นว่าอยากให้ออกอยากให้มาพัฒนานำกัน
ก็ให้เป็นคติเตือนใจ ให้มีความคิด
เว้าถือเป็นกระติกหรือเป็นกะติเดี๋ยวนี้
ให้เป็นคติ
สติ
<laughs>
ให้มันดีขึ้น
นี่นะครับจากใจจากใจผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านอาวุโสก็ว่าได้ครับลุงแขก
ดูแลของซอยกัน
ป๋าโกครับมีแต่ประสบการณ์ทั้งนั้นเด้ครับนี่มา
ของมือกับสมองกับของแม่นบ่ปะ
เอามารับจ้างเพิ่นก็ต้องคิดว่าเขาเป็นของเจ้าของแม่ที่ว่ามันเป็นคือของแก่
บ่ร้องบ่แม่กูเฮ็ดได้ก็ได้บ่บ่เอาจังซั่นบ่เอา
เอาปีนี้ก็รู้กันละพาไหมเนาะป๋าเนาะพาระบบความความคิดความ
พาต้องพา
การทำงาน
อุปกรณ์หากินเฮามันก็ต้องดูแลซอยกัน
บ่หน่อยได้พี่น้องนี่มันสร้างไพ่บ่เลยเด้ครับเมืองนี้ครับ เป็นเงินบ่หน่อยครับเงินเยอะมากครับปีนึงปีนึง ครับหันพนักงานบ่ซอยกันบ่ safety ของซอยกันนี่ก็เละจังซี่แหละครับได้เงินมาก็ซ่อมครับ แทบบ่มีเงินเก็บล่ะพี่น้อง
ดังมาปะไม่ใช่หรอก
มีแต่ซ่อมกับซ่อมแล้วก็ทีมงานก็ได้กันทุกคนเด้ครับพี่น้อง
ผมน้องก็แอม
ได้กันทุกคน
แอมมันดัง
ถึงแม้สิติดหนี้เป็นโควิดก็แล้วแต่
เอาไปได้มื้อหน้าอยู่
บ่ว่าสิเป็นหัวหน้าว่าสิเฒ่าแก่ต้องหาให้ใช้คือเก่าครับหาให้ทุกบาททุกสตางค์คือเก่า
ชีวิตที่เจ้า
เอาพี่น้องฮักแพงสู่ผู้สู่คนสร้างไผมื้อนี้ก็ได้เว้าสู่พี่น้องได้ฟังจักหน่อยอยากให้ ลูกน้องทีมงานเก่าทีมงานใหม่ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ เขามานั่งคุยกันมาจับมือกอดเข่าคุยกันเนาะป๋าเนาะ
แม่น
ครับบ่อยากให้ทีมงานออกแม้แต่คนเดียวครับแต่ว่าให้มาปรับ สะส่วนใส่กัน เฮ็ดจั่งใดของบ่ให้ช้ำของบ่ให้โดนฝนเฮ็ดจั่งใดไฟบ่ให้ลงกาว safety จั่งใดไฟบ่ให้ดูดพนักงานแดนเซอร์ทุกสิ่งทุกอย่าง safety เรื่องระบบเวทีเรื่องลมเรื่องฟ้าเรื่องฝนมา เอาพี่น้องฮักแพงสุขุสุขคนเอาไว้ซ้ำนี่เนาะป๋าโกเนาะ
ครับสวัสดีครับ
ครับลุงแขกเงาน้องยามสวัสดีครับ